สวัสดีครับ บ้านสวนลุงติงครับ วันนี้มากินขนมจีนกลับมาที่พัทลุงแล้ว มากินขนมจีนตอนเช้านะ ชอบร้านนี้เพราะว่าผักจะค่อนข้างแบบหลากหลายแล้วก็ มีให้เลือกเยอะนะครับ มีทั้งผักสดผักดอง มีข้าวคั่ว มีไข่ต้ม มีน้ำยา น้ำพริก น้ำแกงไตปลา มีหลายอย่างนะครับ ทางเมืองพัทลุงนะฮะผม แนะนำร้านนี้นะครับ ร้านแม่จวบนะฮะ อยู่ในโซนโซนมัสยิดแถวพัทลุงนะครับ